สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Escape the Cruise Ship Obby รู้สึกว่าเหมือนเราจะอยู่บนเรือนะครับ เรากำลังจะไปที่ไหนสักที่แล้วก็โดนซอมบี้บุก โอ้โหกราสีบอกว่าอย่างนั้นนะครับ และถ้าทุกคนนะครับ ชอบผมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หมื่น ไลค์ ถ้าทุกคนกดครบ หมื่น ไลค์ผมก็จะมีความสุขนะครับทุกคน <laughs> มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว หมื่น ไลค์เนี่ย <laughs> คนติดตามยังไม่ถึงสองร้อยเลย งั้นเราไปลุยกันดีกว่า ดูข่าวดูข่าวดิ มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไปกันดีกว่า ไปทางไหนอะมีเตียงด้วย ซอมบี้บุกเหรอวะ นี่ โอ้โห รู้สึกว่าเหมือนทุกคนบนเรือนี้กลายเป็นซอมบี้หมดแล้วนะครับ เหลือแค่ผู้ยังมีชีวิตรอดอยู่ เช่นเรากับเพื่อนเรา ไปเลย ไปไหนเนี่ยเพื่อน โอ้โห โอ้ my god ทางนี้เหรอ อ๋อ เจอผู้รอดชีวิตเพิ่มอีกคนแล้ว ไปด้วยกันนะเพื่อน เราต้องออกไปจากเรือนี้ให้ได้ ไปเลย นี่ไง ไปเถอะ ทางนี้ เออ เหยียบได้ไหมเนี่ย ไม่เหยียบแล้วกัน โอ้โห รู้สึกว่าเรือเราจะโดนอะไรไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันไม่หลงเหลือความเป็นเรือแล้วอะอย่าเพิ่งจมนะเว้ย ขอออกไปจากที่นี่ก่อน โอ้โห มันกลายเป็นเรือปีศาจไปแล้วทุกคน ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้ใช่ไหมโอ้สารเคมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย ไปทางนี้ ค่อยๆไป โอ้โห โอ้โห มีซากของซอมบี้อยู่ด้วยอ่ะ โอ้โห ตาลายมาก ทุกคนตาลายไหม ผมตาลาย โอ้ย <laughs> ตาลาย โอ้เอาใหม่ ผมจะอ้วกแล้วทุกคน ตาผมลายไปหมดแล้ว โอ้ต้องผ่านแล้วนะ งั้นผมจะอ้วกตรงนี้แล้วเนี่ยเอ้ย เรียบร้อย โอ้โห มันไหลแบบสุดๆไปเลยอะไปทางนี้เหรอ เขาบอกให้เราขึ้นไปบนรถ เราขึ้นไปบนตู้คอนเทนเนอร์ เราใช้โคมไฟเหรอ จัดไป เฮ้ย นี่นะ อย่าหลุดนะ โคมไฟ ไปทางนี้ ทางนี้พนักงานอีกแล้ว อุ้ย มีคนตายด้วย อุ้ย โอ้โห เจอปลาหมึกอีกแล้ว ไม่ใช่ โอ้ย ไม่ใช่เจอปลาหมึกอีกแล้วดิ เจอปลาหมึก เรือนี้มันโดนอะไรไปแล้วเนี่ย ทั้งซอมบี้ทั้งปลาหมึกยักษ์ ไป ทางนี้รอดได้ กระโดด อุ้ย ผ่าน โอ้ my god กระโดด โอ้ย รอดจากปลาหมึกยักษ์ก็มาเจอซอมบี้อีกแล้ว ดูดิทุกคน ไปแล้วไม่อยู่แล้ว มีใครกลัวซอมบี้ไหมทุกคน ถ้ามันเกิดกับโลกเราจริงๆขึ้นมาทำยังไงเนี่ย ดูดิ ซอมบี้ เขาบอกว่าเรามีเพียงหนึ่งตัวเลือกคืออะไรอะหนึ่ง โอ้โห <laughs> ไปยังไงดีวะเนี่ย ไป ทางไหนอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ตื่นมาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยอยู่ในปากปลาหมึก <laughs> เดี๋ยวนะ ปลาหมึกมันมีฟันอย่างนี้ด้วยเหรอทุกคนอะปลาหมึกมันมีฟันอย่างนี้จริงจริงๆใช่ไหม <laughs> ไม่น่ามีนะทุกคน ไม่น่ามีฟันแบบนี้นะครับปลาหมึกอ่ะ เขาไม่เรียกปลาดิเขาเรียกหมึกใช่ไหมใครชอบกินหมึกมั้งทุกคน ผมเนี่ยชอบกินนะครับแต่ผมไม่กินหนวด ใครไม่ชอบกินหนวดแบบผมมั้งโอ้โห เจองี้อีกแล้ว ทำไมในตัวหมึกมันก็เป็นอย่างนี้เนี่ยทางนี้แล้วกันโอ้ ยังไม่ทันไรเลย ผมจะไม่ไปตรงกลางเด็ดขาดทางนี้แหละเห็นไหม ตรงกลางอ่ะเพื่อนไปให้ดูแล้ว <laughs> เห็นไหมมันไม่มีตรงกลางทุกคนตรงกลางไม่มีจริง ค่อยๆไปตรงนี้โอ้โหเพื่อนเราตายไปแล้ว รีบตามมานะเพื่อนไปแล้วไปแล้วครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ไม่โดนใช่ไหมอ๋อไปละ หลุดยังโอ้โห ในตัวหมึกมันมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยทุกคน ไปแล้ว ไม่โดน ชิวชิว โอ้เดี๋ยวนะ ท่อปลาหมึกเรายังมาเจอที่นี่อีกแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ยมันลื่นมันลื่นโอ้ เอาไหม ไปละซ้ายนี่ไงนี่ไง หลุดหลุดหลุดไปแล้วครับ เดี๋ยวนะ <laughs> เราออกมาจากตัวปลาหมึกแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ว่าไงเพื่อน เขาบอกให้เราเข้าไปห้องของพนักงานแล้วเปิด ห้องฉุกเฉิน ไปทางไหนอะ ทางนี้ใช่ไหมได้เลย ไม่ยาก ไม่ยากแล้วก็ต้องไม่ตายด้วยสิทางนี้ ไหนนี่เหรอ ไม่ใช่ เอ้าใช่เพื่อนเราเปิดแล้ว ห้องฉุกเฉินเปิดแล้วทุกคน ไปลุย ทางไหนอะ ห้องฉุกเฉินอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนู้นเหรอ ตรงลิฟต์ใช่ไหมไป กระโดดไปดู ฮึบ ตรงไหนเพื่อนอ๋อเพื่อนตามเรา ซาสึเกะเหรอ <laughs> ขอบใจมากเพื่อนไปทางไหนอะทางนี้เพื่อนปีนได้ ไปทางไหนต่อ ตรงนู้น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  ปืนมาเพื่อนตามมาตามมาเร็วตามมาเร็ว ฮึบ ไปโอ้ไปได้ใช่ไหมเนี่ย อ๋อตรงนี้ตรงนี้ ไปไหนต่อ ฮะ ฮะ ไปไงอะเพื่อน รู้ละผมรู้ละ นี่นี่เพื่อน เฮ้ย เพื่อนไปไหนแล้วอะ เพื่อนตรงนี้ ตรงนี้เพื่อนตามมาเลยเพื่อนไปแล้ว ขึ้นตรงนี้ นี่อุ้ยโอ้โหมีซอมบี้ด้วย โอ้ยซอมบี้ตัวเขียว ซอมบี้หรือ The Hulk เนี่ย <laughs> ไปกันไปแล้ว มีทางขึ้นตรงนี้ด้วย ไปเลย ลุย เรามาอยู่ด้านนอกของเรือแล้วทุกคน ไป เรายังไม่รอด เฮ้ย โอ้โห สระน้ำกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย โอ้ตาลาย โอ้ ตาลาย ผมไม่ไหวแล้วทุกคน ผมจะอ้วกแล้วนะเออไปแล้วที เฮ้ย ตรงนู้นมีเกาะด้วย นู่นไง เราต้องไปตรงนู้นให้ได้ ฉันไม่อยู่แล้วที่เนี้ย ต้องไปที่เกาะ เกาะไปทางไหนอะ ไปทางนี้ นี่เหรอ ฮะ ระวังควัน ไปละ ฮึบ ฮึบ เรียบร้อย ปีนขึ้นไป ว่าไงเพื่อน คือบอกให้เราขึ้นไปข้างบนสุดเหรอ อ๋อ ให้เราหาที่ไต่ไปบนเกาะตรงนั้น ไป เราจะรอดแล้วทุกคน นี่ไง โอ้ย โอ้โห zipline ถึงแล้ว โอ้ ไปต่อ เรายังไม่รอด ซอมบี้จะตามเรามาได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะ ฮึบ ไปไหนต่อครับเพื่อน ไม่ใช่เพื่อน เขาเป็นกะลาสี เรือกระโดดลงเรือ จัดไป ไปเรือ เอ้า เรือไม่ไปอ่ะ ไปละ โอ้ ลาก่อน ยังมีเพื่อนอยู่บนเรืออยู่เลย จะมีใครรอดอีกไหมเนี่ย เรารอดแล้วทุกคน โอ้ย เรารอดจากเรือนรกนั่นแล้ว โอ้ เราทำได้ทุกคน โอ้ย เรารอดแล้วครับทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคน กับแมปที่มีชื่อว่า The Cruise Ship Obby แล้วก็นั่นแหละครับ เราก็รอดอีกครั้งนะครับ ถ้าใครมีแมป Escape หรือแมปแบบไหนใน Roblox นะครับ อยากให้ผมเล่นก็ส่งมาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ครบ หนึ่งหมื่น ไลค์ด้วย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บจุ๊บ.